สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับนะครับ ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับฉุดไม่อยู่เป็นอย่างคือบอกว่าฉุดไม่อยู่นะครับเพราะว่า เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่ ตลาดกินซ่ารังสิต อ่านะครับ แล้วก็มีผู้นะครับ ทำละคร พี่น้องเข้าไปเบิงอยู่ที่ทางช่องหลักช่องใหญ่ครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ลงไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ ถึงขั้นกับมาขอคิว นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อที่จะทำโปรเจกต์ละคร นี่นะครับเพิ่นอยากจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับ หมอลำ นะครับ อ่าเกี่ยวกับหมอลำทางช่องวันสามสิบเอ็ด นะครับทางช่องวัน นะครับดาวจรัสฟ้ากะเพิ่นนี่แหละครับ เนาะเป็นผู้เฮ็ด นี่นะ แล้วที่นี่ครับ ไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ ไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่นะครับ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นตัวหลัก นะครับเอาง่ายๆกะถ้าว่าภาษาบ้านๆเฮาก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับเพื่อให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นวงหลักเลย นะครับ ต้องมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันกับเฮ็ดเฮือนครับ นะครับต้องมีเสาประมาณนี้นะครับคือแบบนี้แหละตามเข้าใจตามนี้เนาะ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลักฉะนั้นครับ ไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้ นะครับเพราะว่าเพิ่นตั้งเจตนารมณ์ไปแล้วนะครับตั้งโปรเจกต์ว่าต้องมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลักด้วยแล้วก็หมอลำวงอื่นพร้อม นะครับนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เรื่องราวก็จะประมาณว่า กว่าที่จะเป็น หมอลำได้นะครับอ่า กว่าที่สิผ่านเรื่องราวในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับ ยิ่งนะครับ เราบอกก็ปากได้ได้พี่น้องครับว่า เบอร์หนึ่ง อ่าด้านโซเชียลของวงการหมอลำคือบอสโจนะครับเราบอกบอสโจเราก็ว่าโอ้ยจะขนาดนั้นแหละครับไม่เป็นเบอร์หนึ่งหรอกนะครับความหมายความหมายบอสโจแล้วก็ว่าไปมาขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่นก็ตั้งฉายาเลยนะครับ อืมกว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมาย อ่า อยากสิถ่ายทอด เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับ เอาแล้วครับงานนี้นะครับพ่อโจกับอุ๋งอิงครับจะได้เล่นเป็นบทอะไรนะครับแล้วก็ศิลปินหมอลำ วงใดแน่ อ่า แล้วก็ศิลปินหมอลำของวง อ่า อ่าตอนนี้มาเอามาเอาอาหารหมาครับผม อืมสั่งไปเลยครับพี่ขอบคุณครับ
นี่ปิดลงเองหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวผมกดเองครับ อืมนะครับ จะมีใครบ้างนี่นะครับจะมีใครบ้างเนาะ จะมีใครบ้างที่อ่าเดี๋ยวไปจอดมองหันก่อน เคลื่อนรถนิดนึง สิมีผู้ใดแน่ครับพี่น้องครับ จะได้เล่นและรับบทอะไรนะครับ จนได้มาขอคิวเพราะว่า อยากจะให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงหลักแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ ไม่ค่อยมีคิว <laughs> ไม่ค่อยมีคิวครับ เออแล้วก็เลยบุกมาขอคิวผมขึ้นโอ้ยคุยกันนานนะครับกว่าที่จะได้ อ่าถ่ายคลิปนะครับกับผมนะครับถ่ายนะครับ เออกว่าที่จะถ่ายคลิป ว่าถึงเรื่องราวที่ จะเกิดขึ้นโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ยินดีแหละครับ นะ สายหมอลำข้อหมอลำนะครับสิได้มีละครแบบจ๋าๆแบบว่า เป็นละครที่เกี่ยวกับหมอลำโจ๊ะโจ๊ะจังๆเลยนี่บ่แม่นเป็นไม่ใช่เป็นละครที่แบบ สร้างขึ้น อีกอีกจังนึงอะนะเนาะนี่มันจะเป็นละครแบบ จังๆเลยแล้วก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นหลัก อ่าแล้วก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลัก ฉะนั้นนะ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมถึง อืม บ่แม่น เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ ห้ามพลาดครับ ช่องวันสามสิบเอ็ด ของแท้แน่จริงนะครับ เมื่อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่นะครับ สัญญาเขาตะโล นะครับพี่น้องทางพัทยาชลบุรี ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้ นะครับ แล้วก็มืออื่นวกมาทางใดอีกล่ะ ผมก็ลืมได้แบบนี้ โอ้ยมืออื่นนี่สมุทรปราการบ่หรือสมุทรสาครพี่น้องพิมพ์เข้ามาเบิ่งนะครับ อ่า หูแต่วันที่สองนะครับหูแต่วันที่สองมือฮื้อเนาะผมหูแต่วันที่หนึ่งเลขออกนะครับ ในตัวใดพิมพ์เข้ามาเบิ่งครับ วันที่สอง นะครับ <coughs> วันที่สอง อยู่สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องแถวสนามกีฬาทูปะเตมีเนี่ยนะครับก็จะมีความเขาเอิ้นว่า อ่า เตรียมนะอยากเบิ่งแห้งคือมันมันดนแห้งนะครับ สนามกีฬาทูปะเตมีเนี่ยมีงานนะครับทุกเดือนแหละ มันก็อาจจะบ่ทุกเดือนอาจจะเป็นช่วงไหนก็จะเว้นแน่แต่ว่า ไม่ค่อยได้ลงนะครับเนื่องด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบัดที่นี่รอบนี้ไปลงมานี่ปีที่แล้วก็ลงน่าจะเป็นเทื่อนึงแต่ผมจำบ่ผิดนะครับปีที่แล้วนะ อ่าพอที่เอาไปลงเนี่ย ผมเชื่อว่าดอนเมืองสายไหมคู่คดลำลูกกาสะพานใหม่รวมไปถึงรามอินทราไปหอดลาดพร้าวก็มีพี่น้องพิมพ์เข้ามาผมเห็นอยู่ นะครับ ใจจดใจจอครับ อ่าพี่น้องรังสิตก็ไปได้เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำการแสดงอยู่ที่ ลงตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นก็คือตลาดกินซ่าลานให้เช่ากิจกรรมนะครับ ผมก็ว่าอยากเชื่อเด้ ที่แรก ป๊าด มีบ่น้อมีบ่น้อคือ มันไม่ใช่วันหยุดนะครับมันบ่เป็นวันหยุด แต่ครับพี่น้องครับ อายะ นะครับ อายะ กลายเป็นแบบว่าแต่ก่อนนี่ถ้าเป็นสนามกินซ่านี่ครับ ถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่วันหยุดเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวมากที่จะ อ่า บ่มีคนหรือว่าคนหน่อยนะครับแล้วก็เสี่ยงที่ผู้จัดอาจจะขาดทุนแต่ว่าเมื่อคืนนี่โอ้โห สุดยอด เมื่อคืนนี่น่าจะเป็นกำนันแกะนะครับ กัน <laughs> น่าจะเป็นกำนันแกะ เมื่อคืนนี่นะครับอยู่ตลาดกินซารังสิต อ่าแล้วก็ สำหรับพี่น้องครับผู้ใดไปบ่ได้เนาะ ผู้ใดไปที่หน้างานบ่ได้ก็สามารถ ชมลำเพลินออนไลน์ นี่นะครับ ราคาเดียวล่ะ ถ้าเป็นรายวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเพราะว่า มีผีแม่นมณีวัน ขึ้นเวทีรับเชิญทุกวันถึงวันที่สาม นะครับราคาเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับแล้วก็ ไม่มีระบบ คิว อาร์ Code นะครับจำไว้นะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นระบบ คิว อาร์ Code นะครับ เพิ่นทำเป็นตัวเลขนะครับไม่ได้ทำเป็นระบบ คิว อาร์ Code ถ้าเป็น คิว อาร์ Code นะสงสัยไว้เลยว่า ไม่ใช่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เลขบัญชีก็เป็นของซอนุชแล้วก็รวมถึงอ่า บอสโจนะครับมีแค่สอง เท่านั้นนะครับนอกนั้นบ่แมนนะครับไม่มีการผ่านใครไม่มีการผ่านใดๆทั้งสิ้น นะฮะ อ่าโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมขออนุญาตเดินทางก่อน นะครับจอดรถเบาน้ำพีน้ำหนองนะครับแวะมาเอาของก่อนพบพ้อกันครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับขอให้ได้คิวนะครับขอให้ได้เป็นละครไวๆสาธุสวัสดีครับ